วิธีการลงทะเบียนรับเงิน หมื่น บาทนะครับ เงินดิจิทัล หมื่น บาท เข้าไปที่ App Store หรือ Google Play Store นะครับ พิมพ์คำว่าทางรัฐนะครับนะครับ แล้วก็หน้าตาแอปจะเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองทั้ง Android และ iOS จะเหมือนกันนะครับ กดเปิดนะครับ กดลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับ อันนี้ก็เงื่อนไขนะครับ กดถัดไป อันนี้ก็ ต้องปัดขึ้นจนสุดนะครับ ถึงจะกดยอมรับได้นะครับ กดถัดไป นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ต้องกดปัดอ่านจนจบนะครับ ถึงจะลงทะเบียนได้นะ กดยอมรับนะครับ อันนี้กรอกหมายเลขบัตรประชาชนนะครับ ทางระบบจะขึ้นว่าดำเนินการต่อหรือว่าแก้ไขข้อมูลนะครับ ก็คือตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องนะครับ แล้วกดโหลดนะครับ อันนี้สำหรับคนที่เคย ลงทะเบียนแล้วก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ คือผมเคยลงทะเบียนแล้วก็เลยขึ้นแบบนี้นะครับ หลังจากกรอกบัตรประชาชนเสร็จแล้วนะครับ ทางระบบเนี่ยจะให้สแกนใบหน้านะ เท่านี้นะครับ ระบบก็จะลงทะเบียนเสร็จนะครับ ของผมลงเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้นะครับ ถ้าลงทะเบียนเสร็จแล้วจะขึ้นรูปนี้นะครับ และหลังจากที่เราลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ด้านหน้านะครับ จากที่ข้อความนะครับ จากที่ว่าลงทะเบียนนะครับ ก็จะกลายเป็นตรวจสอบสิทธิ์นะครับ